ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยจากนั้นจนตื่นขึ้นมาจนตอนเนี้ยไม่รู้เลยมันเป็นยังไงกับการเจ็บของที่เราเคยได้ยินอ่ะ
10 ล้อทับคุณพี่มีไหม
ไม่มีซาเล้งยังไม่มีจักรยานก็ไม่เจอ
ในเคสเราตอนนี้เท่าที่ผมเช็คดูนะครับ ใส่ได้สูงสุดถึง 400 400 ซีซี
400แต่มันก็จะใหญ่ไปใช่ไหมคะ
ใช่แต่ 400 คือใหญ่เต็มที่เลย แต่ถ้าเราอยากจะลดลงมาครับ
อยากได้พอดีตัวไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากให้มัน
โอเค
อันนี้มอบให้คุณหมอเลยค่ะว่า
ได้
ประมาณไหน
ได้
ยกให้เลย
อ่ะแต่ว่าโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะขอให้เราดูภาพนี้ก่อนว่า ภาพนี้เราชอบแล้วเนาะ
ค่ะ
ภาพเนี้ยประมาณนี้เราชอบแล้ว ประมาณนี้ ได้ครับก็375นะ
โอเค
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเคสนี้นะบินไกลข้ามฟ้าเพื่อตามล่านมกันเลยทีเดียว
ตอนนี้จะมีนมแล้ว
ถูกต้องอ่ะแล้วก็เทคนิคที่คุณผู้หญิงเนี่ยอยากได้มากที่สุดเลยคือเทคนิคนี้
กลวยนั่นเองนี่พามาดูสดๆในห้องผ่าตัดกันเลย
การยัดกรวยเนี่ยจริงๆครองใจสาวๆหลายคนเหมือนกันนะอยากจะมาใส่กรวยแบบนี้เพื่อให้หน้าอกที่สวยแล้วสวยขึ้นไปอีกเพราะแผลจะสวยขึ้นไปอีกนั่นเองคุณผู้ชม
นี่โอ้โห
อีกไม่กี่อึดใจอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า
ไวมาก
พูดยังไม่ทันจบก็คือใส่เสร็จแล้ว
ก็คือ375หมอจำใช้เวลา2 วิเองนะ ไวมาก
โอ้โหสุดยอด
ต้องบอกว่าไวมากจริงนี่บึ้มแบบนี้เลย
ถามจริง375มันใหญ่แล้วมันเต็มมากคุณผู้ชมแล้วหน้าอกพุ่งมากบอกเลยว่าที่คุณผู้หญิงเลือกไซส์นี้ไม่มีผิดพลาดเลยจริงๆต้องบอกว่าชิดสวย
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย จากนั้นจนตื่นขึ้นมาจนตอนเนี้ยไม่รู้เลยมันเป็นยังไงกับการเจ็บของที่เราเคยได้ยินอ่ะ
10 ล้อทับคุณพี่มีไหม
ไม่มีซาเล้งยังไม่มีจักรยานก็ไม่เจอ
เคสนี้สวยมาก1 เดือนนะต้องบอกว่า375 ซีซีแล้วดูพอดีตัวดูสัดส่วนส่วนทรงองค์เอวคือเป๊ะมากคุณผู้ชมจ๋า แล้วคือดูดิดูเนินดิเนินไม่มีสะดุดขอบไม่มีสะดุดริ้วซิลิโคนเลยอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมโอ้สวยมากสวยมากสวยมาก
ดูธรรมชาติเนาะเป็น Motiva Silk Surface ขนาด
375 ซีซีเคสนี้เสริมกับคุณหมอจำนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกียรติขจรนั่นเองทุกคนโอ้โห คุณพี่เราคือชิดสวยมากเลยนะชิดพอดีมากเลยนะความชมความชิด
ถ้าใส่เสื้อในเข้าไปอีกนะที่แบบที่มันแบบนั้นก็จะประมาณเนี้ย
มันก็จะยิ่งชิดเข้าไปอีก
แต่นี่ก็ถือว่าชิดนะพี่เอามือเข้าไปมันจะบีบมือ
เดี๋ยวให้พี่นิตยาทิ้งท้ายนิดนึงว่าทำไมต้องมาเสริมหน้าอกที่คิว
ฝีมือเทคนิคทุกอย่างที่มันตรงกับเราที่เราแบบไม่มีเวลาพักเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยทำเราก็อยากสวยด้วยเนาะอะไรเงี้ยไม่รู้จะอธิบายไงคือดี
คือมันดีทุกอย่างแหละเนาะ
ดีงาม
อ่ะนี่ให้คุณพี่โพสต์ให้แล้วเดี๋ยวไลฟ์สดนี้เราลากันไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย